ใน บรรดาอุบาสิกาของพระพุทธเจ้านะครับ มีท่านหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในด้านที่เป็นผู้อยู่ด้วยเมตตานะครับ นามของท่านเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะคุ้นเคยกับเราที่ชอบฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นอย่างดี เพราะว่าพระภิกษุท่านจะยกชื่อหรือยกเรื่องราวของ อุบาสิกาท่านนี้เนี่ยมานำเสนอมาแสดงมายกเป็นปุคลาธิฐานเป็นประจำนะครับ เพราะว่าในช่วงชีวิตของท่านเนี่ย มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เรื่องราวของอุบาสิกาผู้ที่อยู่ด้วยเมตตาชื่อว่านางสามาวดี นางสามาวดีเนี่ยเป็นธิดาของเศรษฐีซึ่งชื่อว่าภัททวดี แห่งเมืองภัททวดี เดิมเนี่ยชื่อว่าสามาเฉยๆนะครับ แล้วก็บิดาของนางเนี่ยเผอิญว่าเป็นสหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันกับโคสกะเศรษฐีแห่งเมืองโกสัมพี ก็สหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันก็คือได้ยินชื่อเสียงกันก็นิยมยกย่องกันนะครับก็เลยถือว่าเป็นมิตรเป็นสหายกัน ในสมัยก่อนจะเกิดขึ้นมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็แค่ได้ยินได้ฟังการกล่าวถึงคุณงามความดีของกันและกันก็มีจิตเป็นมิตรก็เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ก็จึงถือว่าเป็นสหายกันนะครับ แต่ว่าครั้นต่อมาเนี่ยมันเกิดโรคระบาดหรืออหิวาตกโรคนะครับ เรียกว่าโรคระบาดในเมืองภัททวดี เศรษฐี ภัททวดีก็ต้องพาภรรยาและลูกสาวเนี่ยอพยพหนีโรคร้ายไปยังเมืองโกสัมพีเพื่อขอพักอาศัยกับโคสกะเศรษฐี ผู้ซึ่งเป็นสหายที่ไม่เคยรู้จักกันเนี่ยนะครับ ก็แต่บังเอิญโชคร้าย ประสบเคราะห์กรรมซ้ำเข้าอีกก็คือเมื่อเดินทางมาถึงเมืองโกสัมพีแล้วด้วยสภาพร่างกายที่อดอาหารมาหลายวันเศรษฐีเมื่อตกยากนะครับเมื่อได้รับความลำบากนี่ก็จะทรุดโทรมพอสมควรนะครับนะนอกจากจะอดอาหารแล้วเนี่ยก็ยังมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไกลก็ทำให้ไม่กล้าไปพบสหายในสภาพอย่างนั้นจึงพักอาศัยในศาลาใกล้ๆโรงทานของโคสกะเศรษฐีด้วยตั้งใจว่าเมื่อร่างกายแข็งแรงดีแล้วจึงจะเข้าไปหาเพื่อน ในวันรุ่งขึ้นก็ให้ลูกสาวเข้าไปรับอาหารที่โรงทานของโคสกะเศรษฐี เมื่อได้มาแล้วภัททวดีเศรษฐีกับภริยาก็บริโภคอาหารเกินพอดี ไฟธาตุไม่สามารถจะย่อยได้จึงถึงแก่ความตายทั้งสองคนเหลือแต่นางสามาเป็นกำพร้าพ่อแม่อยู่แต่ผู้เดียวต่อมาโคสกะเศรษฐีได้พบนางสามาได้ทราบประวัติความเป็นมาของนางโดยตลอดแล้วเกิดความรักความสงสารจึงรับนางไว้เลี้ยงดูดุจลูกสาวแท้ๆของตนและยกนางเอาไว้ในฐานะที่เป็นธิดาคนโต อีกทั้งได้มอบหญิงบริวารให้อีกห้าร้อยคนตามปกติบ้านของโคสกะเศรษฐีเนี่ยเมื่อเวลาแจกทานก็จะมีเสียงเซ็งแซ่จากการยื้อแย่งของผู้ที่มาขอรับแจกทาน ท่านเศรษฐีก็ฟังทุกวันทุกวันจนเคยชิน แต่เมื่อนางสามาเข้ามาอยู่ในบ้านของตนเศรษฐีคือเข้ามาอยู่เป็นลูกสาวของเศรษฐีแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็เห็นความไม่เรียบร้อยดังกล่าวจึงคิดหาทางแก้ไขนางจึงให้คนทำรั้วมีประตูทางเข้าและประตูทางออกให้ทุกคนเรียงแถวตามลำดับก็เรียกว่าเข้าคิวมารับแจกทานนะครับทุกคนก็เรียบร้อยไม่มีเสียงเซ็งแซ่เหมือนแต่ก่อนโคสกะเศรษฐีพอใจเป็นอย่างยิ่งกล่าวยกย่องชมเชยในความฉลาดของนางเป็นอย่างมากหลังจากนั้นก็จึงได้ตั้งชื่อให้เสียใหม่ว่าสามาวดีคำว่าวดีเป็นภาษา ในสมัยนั้นซึ่งแปลว่ารั้วนะครับก็เรียกว่า รั้วสามาถ้าแปลเป็นไทยในตอนนี้นะครับแต่ว่าต่อจากนั้นมานี่ครับนางก็ได้รับการอภิเษกเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งเมืองโกสัมพีนั่นคือชีวิตในเบื้องต้นของนางสามาวดีซึ่งจริงๆแล้วนางก็ไม่ได้เป็นบุตรของโคสกเศรษฐีนะครับเป็นบุตรของ เพื่อนของโคสกเศรษฐีซึ่งเป็นเศรษฐีเช่นเดียวกันอยู่อีกเมืองหนึ่งแต่ว่าก็ประสบเคราะห์กรรมตามที่เล่ามา ในบรรดาหญิงที่เป็นบริวาร ของนางสามาวดีห้าร้อยคนนะครับ หญิงคนหนึ่งก็ชื่อว่าขุชุตราก็รับหน้าที่จัดดอกไม้มาให้นางสามาวดีทุกวันต่อมาวันหนึ่งขณะที่นางไปซื้อดอกไม้ตามปกตินั้นเนี่ยก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจนบรรลุเป็นโสดาบันเมื่อนำดอกไม้ไปให้นางสามาวดีแล้วก็ได้แสดงธรรมที่ตนฟังนั้นนะแก่นางสามาวดีพร้อมทั้งบริวารจนทุกคนได้บรรลุเป็นโสดาบันพร้อมกันทั้งหมดต่อจากนั้นนางสามาวดีพร้อมด้วยบริวารก็มีจิตเลื่อมใส ตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัยพากันสนใจฟังธรรมปฏิบัติธรรมสมาทานศีล รักษาศีลเป็นประจำในการต่อมาพระเจ้าอุเทนก็ได้พระนาง วาสุนทัตตาพระราชธิดาของพระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุเชนีเนี่ยมาอภิเษกเป็นมเหสีอีกองค์หนึ่งเป็นองค์ที่สอง แล้วก็ได้นางมาคันธิยาสาวงามแห่งแคว้นกุรุมาอภิเษกเป็นมเหสีองค์ที่สามและด้วยความงามเป็นเลิศก็ทำให้พระเจ้าอุเทนเนี่ยมีความรักใคร่นางมาคันธิยายิ่งนักได้พระราชทานหญิงบริวารห้าร้อยคนไว้คอยรับใช้นางด้วยแต่นางมาคันธิยาเนี่ยซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนนะครับเป็นมเหสีที่สามพูดง่ายๆนะครับ คนที่สามเนี่ยตามประวัติแล้วมีจิตผูกอาฆาตกับพระพุทธเจ้าเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามคลิปต่อไปครับเป็น ชุดที่สองหรือตอนที่สองของ นางสามาวดีก็อดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับหรือว่ากดดูต่อไปเลยก็ได้สำหรับท่านที่ดูทางอาจารย์เช้า Channel YouTube อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ